หลังจากที่น้ำเดือดสักพักแล้วนะครับ ใส่ปลาไปแล้วแล้วก็ตามไปด้วย สับปะรดครับหรือ ภาคใต้เรียกว่ายานัดนั่นเองนะครับอ่า โอ้ยกลิ่นนี้แบบ รับรองว่าข้างบ้านนี้ ต้องมีนี่นะครับก็คือ วันตอนนี้นะครับ ผมกำลัง มาตำเครื่องแกงส้มครับ ตำเองนะครับ อืม ซื้อเขาแล้วมัน ไม่สะใจนะครับก็วันนี้มาตำเอง เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเสร็จแล้วหน้าตามันจะอยู่อย่างไรนะครับ อันนี้ตำไว้เพื่อที่จะทำแกงส้มปลากระพงนะครับ นี่ครับหลังจากที่เรา ตำเสร็จแล้วนะครับก็จะได้หน้าตาออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็หลังจากที่เราได้ตำเครื่องเสร็จแล้วนะครับนี่ครับเราก็ตั้ง หม้อเลยครับอ่า ร้อยน้ำเดือดนะครับถึงเราจะค่อยใส่ปลานะครับนี่นี่คือเนื้อ ปลานะครับที่ได้เตรียมไว้นะครับเป็นปลากระพงนะครับอืมนะครับผม ครับเดี๋ยวเราจะใส่สับปะรดครับผม แกงส้มสับปะรดปลากระพงนะครับวันนี้นะครับ โอเคผมเดี๋ยวมารอดูกันครับ หลังจากที่น้ำเดือดสักพักแล้วนะครับ ใส่ปลาไปแล้วแล้วก็ตามไปด้วย สับปะรดครับหรือ ภาคใต้เรียกว่ายานัดนั่นเองนะครับอ่า โอ้ยกลิ่นนี้แบบ รับรองว่าข้างบ้านนี้ ต้องมีตื่นมาด่าผมนะครับทำกับข้าวป่านี้นะครับ อือหือ โอเคครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับทุกท่าน